ชมรมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อจัดหาทุนทรัพย์สนับสนุนทุนการศึกษาในคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยที่ด้อยโอกาสขาดทุนทรัพย์และประสบภัยต่างๆในวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหก ณ อาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยผู้มีจิตศรัทธาสามารถโอนเงินร่วมทำบุญได้ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หก เจ็ด เก้า แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง หก เจ็ด ชื่อบัญชีทอดผ้าป่าสามัคคีโดยสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มทรศรีวิชัยโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม